สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเริ่มต้นที่จุดสบายๆกับกระเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็น EP พิเศษค่ะ เจี๊ยบจะขอมาประชาสัมพันธ์ข่าวการบวชให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะคะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็มาดูวัตถุประสงค์ของการบวชกันก่อนค่ะ วัตถุประสงค์ของการบวชมีเพียงประการเดียวคือ การทำพระนิพพานให้แจ้งนะคะ อานิสงส์การบวชโดยย่อมี 12 ประการคือ 1. เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย 2. มีผู้เคารพเลื่อมใส ได้รับการเคารพนับถือ เลื่อมใสจากมหาชน น่าเชื่อถือในวงกว้าง 3. รักษาศีลได้สะดวก สามารถรักษาศีลได้บริสุทธิ์กว่าฆราวาส เพราะมีพระวินัยเกื้อกูลต่อสมณธรรม 4. ฝึกสมาธิได้สะดวก นักบวชมีโอกาสทำสมาธิได้มากกว่า และสมาธิมีโอกาสก้าวหน้ากว่าฆราวาส 5. ได้ผลจากสมาธิ มีโอกาสเข้าถึงความสงบสุข สว่างภายใน บรรลุฌาน อภิญญา มรรคผลนิพพาน 6. เป็นเนื้อนาบุญที่ดี เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศให้กับญาติโยม และเป็นกัลยาณมิตรให้กับชาวโลก 7. เป็นไอดอลต้นบุญต้นแบบ เป็นแรงบันดาลใจและเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับอนุชนรุ่นหลังได้ประพฤติปฏิบัติตาม 8. เป็นผู้นำ ไลฟ์โค้ช การบวชนับเป็นการสร้างผู้นำหรือไลฟ์โค้ชในการสร้างสันติภาพโลกอย่างแท้จริง 9. ได้ฝึกฝนทีมและวินัย ได้ฝึกฝนทักษะการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ และการมีระบบระเบียบวินัย 10. ประยุกต์ธรรมะใช้ในอนาคต เพื่อนำประโยชน์ของการฝึกสมาธิและฟังธรรมไปใช้ในการเรียนและการทำงานในอนาคต 11. ได้ทดแทนคุณพ่อแม่ การบวชได้ชื่อว่าตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ได้อย่างสมบูรณ์ 12. เป็นการถากถางทางไปสู่พระนิพพาน เป็นการถากถางสู่มรรคผลนิพพาน ตามแบบอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค่ะ และนี่ก็เป็นอานิสงส์โดยย่อของการบวชนะคะ ซึ่งวันนี้เจี๊ยบก็จะมาขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่สนใจทุกๆท่านค่ะ ได้บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เปิดทางสวรรค์และนิพพานให้กับตนและทุกคนในโลกค่ะ โครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด ประจำปี 2564 อบรมระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2564 จนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 พิธีอุปสมบทจัดวันที่ 6-8 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ณ ศูนย์อบรม ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ หลักฐานการสมัครบวช 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2. สำเนาบัตรประชาชน 3. หลักฐานการศึกษา คุณสมบัติของผู้เข้าอบรม 1. เป็นชายแท้อายุ 20 ปีขึ้นไป 2. มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นโรคติดต่อ โรคจิต โรคประสาท หรือโรคประจำตัวอื่นๆที่ร้ายแรง 3. ไม่ติดยาเสพติดให้โทษทุกชนิด 4. ร่างกายไม่ทุพพลภาพ 5. เป็นผู้อยู่ง่าย กินง่าย ไม่เป็นอุปสรรคต่อการอบรม 6. มีคุณสมบัติอื่นๆของผู้บวชตามกฎมหาเถรสมาคม สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ www.dmycenter.com หรือโทรศัพท์ที่เบอร์ 028311234 เจี๊ยบก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ